สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับอ่าตอนนี้นะครับเอ็ดวิไลนะครับมากลับมาอยู่ที่สำนักสงฆ์อุทัยธรรมนะครับ มือนี้เป็นมือกำหนดการทอด อ่าถวายกฐินสามัคคีนะครับ อ่าประจำปีนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็คือเป็นวันที่แปดนะครับมือนี้มือว่านนี่เป็น อ่าวันร่วมองค์มหากฐินสามัคคีนะครับ ตอนนี้ อ่าญาติธรรมนะครับ สายบุญครับ ตอนนี้เพิ่งกำลังแห่กฐิน อ่าสามัคคีนะครับ รอบรอบ อ่าศาลานะครับ นี่เป็นสำนักสงฆ์นะครับอ่าหลังจากเมื่อวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ดที่ผ่านมานั่นนะครับ เป็นทอดถวายที่วัดใหญ่ค้อนสวรรค์นะครับอ่าเมื่อนี้ทอดถวายสำนักสงฆ์อุทัยธรรมนะครับ นี่ก็เป็นญาติคุณพ่อคุณแม่ญาติธรรมทั้งหลายนะครับ ที่ร่วมขบวน ครับตอนนี้มีรถหลายคันนะครับ ร่วมขบวนกับเป็นบ้านสิบกว่าคันนะครับกันเนื่องจากสถานที่ อ่าสถานที่ศาลาก็ถือว่าคับขันนะครับก็เลย นะครับบ่สามารถไปรอบศาลาได้ทุกทุกคันนะครับ นี่นี่เป็นรถนำขบวนนะครับ อ่าเป็นรถนำขบวน นะครับ อาครับมาในคลิปนี้นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับทางยัดวิไลนะครับก็จะมีตัวเลขแนวทางให้เบิ่งนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม นะครับ จะเป็นสำนักใดนั่นคุณพ่อคุณแม่รอติดตามกัน ครับตอนนี้นะครับกาเบิ่งภาพบรรยากาศ อ่าแห่กฐินสามัคคีกรนะครับ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางมีให้ได้เบิ่งติดตามกันแน่นอนนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางยัดวิไลนำนะครับ ครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆกันนะครับอ่าใครอยากเบิ่งเจ้าของเปิดเบิ่งเจ้าของเด้อ อ่าในช่อง YouTube เห็นตัวเองแน่นอนอ่านะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศเอาไม้เบิ่ง นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ครับ ครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับอ่าไป เบิ่งตัวเลขแนวทางติดตามตัวเลขแนวทางพร้อมครับได้แน่นอนนะครับอ่านะครับ อ่ามี นะครับประเภทนี้แต่พอแต่แม่นะครับอ่าเดี๋ยวจังได เข้ากะ ได้เบิ่งกันแน่นอนนะครับ ตัวเลขแนวทางใจเย็นๆนะครับ ในคลิปนี้เอาบุญมาฝากคุณพ่อคุณแม่ และก็จะมีนะครับตัวเลขแนวทางครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน งวดนี้นะครับสิบหกพฤศจิกายนนะครับ อ่ามีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันแน่นอนนะครับอ่ะจังใดกะรอติดตามกันนะครับ อย่าลืมนะครับแอดวิไลบอกขอยังหลายนะครับ อ่าขอ ขับยอดไลค์ยอดแชร์อ่าทุกๆคอมเมนต์นะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาขอกราบขอบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ สามรอบนะครับก็คือประเพณีนะครับสามรอบนะครับอ่าสามรอบนะครับแห่รอบศาลานะครับ อ่านี่ ครับ มีแตะพุงงามๆนะครับ เอฟ ซี มีแตะพุงงามๆฟ้อนมวนๆ นะครับอ่า
ขึ้นสวรรค์ชั้นจาตุมละ เนี่ยคนมักมวนเด้
อ่าครับเดี๋ยวจังใดกะ เข้าเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับว่าแอดวิไลจะนำเสนอ อ่าตัวเลขแนวทางของสำนักใดนะครับ อ่าครับหลังจากเข้านะครับเบิ่งขบวนการแห่กฐินสามัคคีเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือแอดวิไลบอกนะครับ อ่าแอดวิไลจะมีตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเอาครับเอาบุญมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับมื้อนี้นะครับเป็นวันทอดถวายกฐิน สามัคคีนะครับ ที่สำนักสงฆ์อุทัยธรรมนะครับงวดก่อน กทอดถวายที่วัดใหญ่วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งรัฐบาลประกาศผล แนวทางเข่าสิบห้าสำนักตรงๆแอดวิไลเคยบอกนะครับคุณพ่อคุณแม่ ว่า สำนักที่สิบหกนั่นคือเซียนโนนสาวเอเพียงแต่ว่าครับแอดวิไลครับบ่ได้นำตัวเลขมาลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน เพราะว่า แอดวิไลนะครับโน้ตไว้สมุดคนละเล่มนะครับก็เลย บ่ได้ เอาตัวเลขแนวทางของเซียนโนนสาวเอมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับเอางวดนี้นะครับสิบหก พฤศจิกายนนะครับไปเร็วจังหน่อย อ่าคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้ อ่าวันที่สิบหกนะครับ งวดนี้บ่ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พลาดนะครับสิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าเอาตัวเลขมาฝากมาตอนกัน หลังจากไปทอดกฐินมานะครับเอาบุญฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อาขอกราบขอบบุญขอบคุณแม่นิดกทม นะครับที่ส่งปัจจัยมารวม อ่ากฐินสามัคคีนะครับ เป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาท ให้ได้บุญให้ได้กุศลนำกันเด้อครับแม่นิดกทมและก็เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับก็โอนปัจจัยมาอีกหนึ่งร้อยบาท ได้บุญได้หลายนำกันนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณแม่นิดกทมและเซียนสอสลับเงินนะครับ อาเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเซียนโนนสาวเองวดที่ผ่านมาถ้าแอดวิไลลงจะเป็นสำนักที่สิบหก เอาครับงวดนี้นะครับเซียนโนนสาวเอนะครับจะมาคลิปเดียวจบ ก็คือเพิ่นจะเน้นย้ำให้เลยนะครับ ถือว่าเน้นให้เลย เอาครับวิ่งสี่กับเก้านะครับวิ่งสี่กับเก้า อ่าสี่กับเก้า อ่าแนวทางคือแอดวิไลบอกนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่ บางท่านว่า อ่ามีแต่สูตรมัดรวมนะครับกับบ่รู้ว่าจังใดนะครับแอดวิไลกะ บ่สามารถที่จะเสนอความคิดเห็นได้เพราะว่า อาจจะของตัวเลขแนวทางเพิ่นส่งสูตรมัดรวมบนล่างมากก็ต้องนำเสนอแบบนี้นะครับ อ่าให้เข้าใจตามนี้นะครับเฮาบ่กล้าล่วงเกินเพิ่น บ่กล้าออกความคิดเห็น นะครับ ก็คือเพิ่นส่งมาแบบใดแอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนั้นนะครับให้เข้าใจเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาครับเริ่มแรกกันเลย งวดนี้ครับเซียนโนนสาวเอทั้งเบิดนะครับทั้งม้วนชุดเต็มมีสิบชุดมือนี้เซียนโนนสาวเอจะเน้นย้ำมาเลยนะครับวงกลมโค้งสุดท้ายเลยนะครับ อาคู่แรกนะครับพอมาเบิ่งกันสี่ แปด อ่าคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับต่อไปครับ สี่ สาม ห้า สี่ หก ห้าอ่า ต่อไปครับศูนย์หก ต่อไปครับ สี่ ศูนย์ ต่อไปครับ หก เก้า ต่อไปครับเก้า ห้า สองคู่สุดท้ายครับคือ แปด ห้า หก สี่ หกสี่ถือว่าไม่แห้งเด้อครับ เอฟ ซี งวดนี้นะครับอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางครับของเซียนโนนสาวเอครับงวดที่ผ่านมาแตกสามสองตรงตรงล่างแต่ว่าแอดวิไลบอได้ลงให้ เอฟ ซี คือบอกคือเบานะครับ อ่าเพราะว่าแอดวิไลโนดไว้สมุดคนละเล่ม เอาครับวิ่งสี่กับเก้าแนวทางบนล่างนะครับอ่า เข้ามาเบิ่งกันเลยตัวเน้นย้ำนะครับ อ่ามีสี่ แปด สี่ สาม ห้า สี่ หก ห้า ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า แปด ห้า หก สี่ อ่าวงกลมคู่แรกนะครับ สี่ สาม นี่คือวงกลมคู่แรกครับถือว่าสรุปเลยนะครับต่อไปครับหก เก้า คู่ต่อไปครับเก้า ห้า คู่สุดท้ายครับ คือตัวอันตรายนะครับคือหก สี่ อ่าวงกลมให้สี่คู่นะครับสำหรับเซียนโนนสาวเอนะครับงวดที่ผ่านมาสาม สองตรงๆ คือแอดวิไลบอกให้ฟังนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับถือว่าสรุปเลยมื้อนี้เป็นวันที่แปดนะครับ อ่าวันที่แปด วันที่แปดเด้อครับมื้อนี้สรุปเลยนะครับ อ่าสรุปนะครับ เซียนโนนสาวเอนะครับ สรุปวันที่ แปด นะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอนะครับ ฝากแชร์ออกไปเด้อครับ ฝากแชร์ออกไป ให้ เอฟ ซี ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับของเซียนโนนสาวเอ มาคลิปเดียวสรุปเลยจบเลยนะครับ วงกลมครับ สี่ สาม หก เก้า อ่าเก้า ห้า หก สี่ นะครับอ่าฝากแชร์ไปอาแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ตัวเลขแนวทางยังอีกหลายสำนักที่จะลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับ ถือว่ามือนี้มาซาดีกว่าบ่มานะครับ เนื่องจากติดภารกิจ อ่ะในงานบุญอยู่นะครับอ่ะสุดท้ายจากลากันไปอยู่ดีมีแห้งครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ